ดูหนูด้วย เจอหนูขุดหนู
เฮ้ยเฮ้ยยอด ขาดไปแล้วยอด
เห็นไหม
นี่นะ
ตอนเย็นเนี่ย
เนี่ยใหญ่เจออย่างเงี้ย
น่ะนาย
บรมธาตุเนี่ย
ก็ได้อีกแล้วนะ
หนูไม่ได้เยอะนะมันจะเท่าเนี่ย แต่ว่าเท่าว่าไม่ใช่จะรูดไว้ ปีหน้าเนี่ยทำลูกลกไปเด้อ เราประมูลใหม่
ผู้รับสัมปทานประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง จึงติดใจ
ถึงแล้วโบ
เลยนะต้องเซ็นสัญญากันล่วงหน้าเลย
โอ้ย หมดแรงแล้วหรือไร อ๋อเดี๋ยวตัดหน้าตรงกลางนู่นยาวนะ ทำเป็นล็อกไว้ นี่ข้ามฟังก่อน
เดี๋ยวเราต้องเก็บ ที่บ้านไหนหาได้ครึ่งยัง
ยังเลยจะมาอยู่กับบ้านไปไหนเอาไว้ก่อน
เอาให้งอกก่อนนะ
ไม่งอกวะ ปีนั้นหาจนผุมันก็ไม่งอก
แต่ฝนไม่ตก
เฮ้ยฝนตกทับไหมเนี่ยมันผุไปก่อน
ใช่เหรอ
เฮ้ย
ถ้าอยู่ในกาบไม่งอก
ไม่อยู่ในกราบไม่เป็นไร
เน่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  นายจะได้เน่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 ฝัก ไม่ใช่ฝักเดียว
นี่
เน่เน่เน่หลายฝักเลยเน่
มาล่างนี้ไป
เน่ เฮ้ยโยนไหมเนี่ย นี่ เหมือนจะไม่คุ้มนี่ฝักใหญ่ๆนี่ นี่
สองฝักไงนะ
โอ้ ฝักมันเริ่มเทิม นี่ จะไม่โป่งเปลือกหลอกด้วยเนี่ย นี่โอ้โห เยอะแยะ
เดี๋ยว
ใจเย็นๆเราจะไปแล้ว มาแล้วอาบน้ำไม่ได้อาบน้ำหนาวด้วย
มีหน้าหนาว
ฮะ
มันมีหรือ
มีทุกหน้าเนี่ย
ประเทศไทยมีหน้าหนาว
มีสี่ฤดู
เฮ้ย เนี่ย เปลือก
เฮ้ยตรงนั้นมีฝักนะ
ใบมันยังฟูอยู่หายาก
ใช่ไหม
ผลไม่ย่อยมานานแล้วก็โยนในพันนะนี่มีนี่นะอย่างเงี้ยอ้าวเว้ย
ถ้าปล่อยวัวเนี่ยวัวหาเลือกกินแต่ฝัก ข้าวโพดหมอสักกี่ไร่วะ
15 ไร่
ได้ไป10 เกียนกว่า เกียน
มันทำดีทุกปีเลยผักอะ
ไร่ ละตันหายเมายังไม่
นี่แหละ
พี่ชาติบอกโอ้โหพี่ศักดิ์นี่เมาดีจัง
ไปนี่
พี่ชาติ
นี่นะ
เนี่ยเจอฝักใหญ่ๆ นะฝักใหญ่คุ้ม เจอนาสองสามฝักเนี่ยคุ้มแล้วเนี่ย เรายังอิจฉานายเลยเนี่ยได้ข้าวโพดดี
โอ้ย
ได้แก้วเลยเนี่ย
คุ้มหรือเปล่า
คุ้มดิ
ไม่คุ้มอะ ดูแล้วอะ
ทำไมไม่คุ้ม อย่างน้อยเสาร์อาทิตย์นายก็เอาลูกนายมาช่วย กิจกรรมในครอบครัวโอ้โหมันเกินคุ้มอีก
เฮ้ยนายไม่หายยังวะ
ฮะ
หลังไม่
ยัง ที่แรกนายจะเดินมาหน้านี้แล้วนายก็กลับไปอีกหน้า
เอา
เนี่ยเดี๋ยวนายจะไม่คุ้มเนี่ยฝักเบลเลอร์เธอเนี่ยเข้าในร่องเนี่ยโอ้โหเนี่ยวายุเนี่ย
ฝักเดียวไว้นะ
นายก็เอามันได้หลายฝักดิฝักเดียวทำไม
นี่ข้างหลังนี่นายเลย
ไหน
ไม่น่าจะมีไม่มีวะ
นี่ฝักเลยแค่นี้
หล่น
นี่โอ้โหนี่ไม่ใช่ฝักเดียวเนี่ยนายทำไมจะไม่คุ้มวายุเนี่ยเป็นกองตรงนี้เนี่ย
เออ
นี่โอ้โห นี่ เรามาช่วยนายเนี่ย เฮ้ยนายควรจะมีน้ำใจหาให้เขาตอบแทนแล้วมั้งเนี่ยเราอุตส่าห์มีน้ำใจมาให้กำลังใจนายช่วยนายเก็บอีกเนี่ย
เอาไปเล็ดไว้นะเอา
ฮะเอาเม็ดนึงนะ
เนี่ยเอาไป เนี่ยเหลืองโอ๊ะ
ไม่ละลายดิ